พาตุ๋ยๆเข้าไปชมสวนจักหน่อยจ้า
ว้าแล้วพอเอารถเอารถยังมาดูอันนี้นะ
เอารถใหญ่จ้า
สวัสดีจ้า
โทรศัพท์ก็จักสิถ่ายได้ส่ำใดพี่น้องเพราะว่า
กำลังมาจ้า ยิ้มแล้วแต่ว่า
มันร้อน
ไม่ใช่เขาได้ใช้
นี่เหมือนแก้แก้เสือกนี่ โทรศัพท์ก็มันร้อนพี่น้องสิถ่ายฮอดไสก็บ่รู้เด้อคันมันตัดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า
โทรแบบใดเออ
อันนี้โทร โทร โทรแล่
แต่งเจ้ากับปลูกที่นี่เนาะ
เออ
เพราะว่าคอยจะปลูกว่าเป็นเนาะ
เอา
คอยได้ฟังกับพังยังไม่ได้ออกว่าพังหอมมันจะมือจะออกกัน
ผักหอมก็สี่ห้ามื้อเอง
ก็สะแง่บอ
มันเป็นหอมแย่ ที่แรกเราก็ว่าผักมะแง่นั่นแหล้ว
เอานั่นเป็นยังไง
มันเขาเจ้าว่ามันบ่หอม
บอในหอมหน่อยนะเจ้าปลูกนะมันเป็นในแบบไหนในหอมนะในหอมในมันนะ
ดี
ในน้อยๆบอ
ใน ในใหญ่อยู่ บ่แม่นหอม
บอเจ้าในใหญ่แบบนี้คือไม่ค่อยได้ในน้อยค่อยมันได้พักมาแง่
แสดงว่าหอมหอมน้อย อันนี้หอมใหญ่ นี่
แล้วว่าเนี่ยมันจะออกจากมือจะออกนั้น
ประมาณสามมื้อสี่มื้อ
โอ้เป็นทิศเราไม่ให้ออก
เอาอันอันหอมน้อยมันออกยาก อันนี้มันหอมใหญ่ อันนี้มันหอมต้นใหญ่
แล้วผักบุ้งนะ
ผักบุ้งของเอื้อยยังบ่ทันได้ลงอยู่ของเจ้าของน่ะ
แล้วในใส่ผักหอมเนี่ยมีอะไรแด
เด้ของเราน่ะทางพุ่นเราก็ได้สองนาน แล้วก็ปลูกซ้ำปุกซ้ำปุ้ยไปนั่นแหละกำลัง
แล้วให้หน้านี่ของเจ้าของ
ของอ้ายของเอื้อย
เออไปเข้าใจเลย
ก็นี่แหละเบิดหัวนี่แหละ เดิน
หัวตัวนี้
เออ
เขตหัวนี่บอ
เด้ในเขตหัวหัวนี่
เออ
แม่นเบิด
ดินนี่ดินของไอ้
แม่นดินเขาอ้าย
ชื่อ
ซื้อแสนห้า
บอทางสุดแปลงนี้เฮ็ดซ้ำนี่บอ
แม่น
แล้วพ่อ
พอ
เฮ้ยข่อยก็เสียเสื้อกันเฮ็ดเอาก่อนจ้ะ
<laughs> ได้ไอเดีย
อ้าวข่อยก็มีเอามาแต่โคราชมันเป็นเลี้ยงงัวนะเยอะแยะอยู่แต่ว่าสั้นเปียกเบิดแล้ว
เอาอันนี้แล้วมันจังหมานอันนั้นลงมาก็โคตรเราก็ลงเมื่อวานนี่
นี่บ่มันเอื้อนเป็นไงซอยแหละเพิ่นว่า
เออ
ผู้ว่าเมื่อแล้วบ่มีแห้งนั่น
นี่แหละ
แต่ยังมีที่ลายเนาะมันปลูกเนาะจะอ่อน
เป็นแล้วเหรอ
จะอ่อนผักจะอ่อนหญ้าดิ
อันนี้มักข้าวโพดจ้าเดี๋ยวรอมันเป็นจักกันฮะ
แล้วตอนนี้สิลงหยัง
ตอนนี้ว่าสิลงอันมัน
มันหยังมันอ่อนนะ
เออ มันแก้วมันนี่แหละ
เอาเครื่องนี่ใช้
อันนั้นก็ลงมาข้าวโพดสิไปเอาอยู่บ้าน
บ้านน้องคำ
นะพวกนี้
เออลาย
ของเขามีอยู่
แล้วน้องนะคือบ่นำน้องโพด
โอ้ยคันสิลงไปย่างเอาก็ผู้เพื่อสิฮอด
เออ
น้ำหนองมันบ่เลิกมันบ่กุ้ม
เออ
ก็เลยว่าเอาน้ำใดนี่ล่ะ ปลูก
คือขาดนะคือจะใจสิขาดแล้วแล้วแต่ยามัน
ไปซะ
สอนดิ
นะฮะเจ๊ตุ๋ยๆชมสวนจักหน่อยพี่น้อง
จ้ากลับบ้านแล้วนะจ้า
กินอิ่มแล้ว
ว่าจะมาแต่เช้าก็ยาก
เอาเอาว่าข้าวปุ้นมาตำข้าวปุ้น
ไว้ให้เขาเจ้ากินจ้ะ
ยังหาโลพุ่นน่ะ แต่ว่าน้ำเบิด
เอาอยู่อ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปตักอันจับใส่ถุงให้จักจักโลจักใด
เออเอาไปเอาไปให้พัวกินจักหน่อยจ้ะเอา
อืมไปให้ผัวกิน
พัวตับ
<laughs> ไปไปผัวรอผัวรอแล้ว
จ้าสิกลับบ้านแล้วนะจ้าขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณเช่นกันที่มากินข้าวหนมจีนวันนี้แล้วก็ส้มสวนนี่แหละพี่น้องบ่เอื้อกะ
จ้า ทำแม่นมารถบ่ติดแตกก็สิมาแล้วพุ่นแล้ว
แม่นมาแต่เว้น
เพราะว่า มาเที่ยวได้สิมาแล้วว่าเขาตั้งรถไปแล้วรถติดแตกแล้วเขาบ่ไปเอาเทื่อ
เออ
มา
งามบ่ปลูกนี่นะ
โอ้ยก็งามมันแตกนะค่อยจะอ่อนมันมันแล้วแลดกแต่แตกจ้ะนะ
แม่นบ่เอ้า
จักเอายังปลูกจังเฮ็ดเป็นเฮ็ดดกก็ดอก
โย่เฮ้ย ก็สิเป็นพ่อค้าขายแตง
ค่อยนะ คันปลูกมังอื้อก็บ่ได้ กิน
ก็สิเป็นพ่อคงพ่อค้าขายตงขายแตงจักหน่อย มันก็สิให้มัน
ข้อยสิปลูกแต่อันนี้นี่แหละข้อยสิปลูกแต่บักผักหอมนี่พอได้เก็บกินนี่แหละ
อันนี้จักหน่อย เอ้ย อันนี้ก็สิปลูกกันเพื่อว่าได้คงได้ขายนำหมู่นั่นล่ะ
จ้า
พอสิได้เงินนั่น
อีสันนี่บ่ได้ขายดอกค่ะเพราะว่าอีสันปึกนาอีสันขายบ่เป็นค่ะ
พอได้
อีสันนี่เว้ารายได้ซื่อๆแต่ขายบ่เป็นค่ะ
<laughs> พอได้ขายได้เงินเก็บเนาะ อยากได้เรือนหลังน้อยๆ
จ้าก็ได้อยู่ดอกจังได๋ก็ได้เฮ็ดอยู่สองเท่า
จ้า <laughs> ไปเดี๋ยวไปเอาข้าวปุ้นให้ก่อนจักโล
จ้าแล้วจะเอาให้อลินี่
หายอีหลีแล้วเฮ้ย
จ้าขอบคุณค่ะ
จ้า พี่น้องคอยติดตามกันอีก สวัสดีพี่น้อง กำลังเข้าสวนเนาะมื้อนี้ นี่คือมันที่บ่าวเอื้อปลูกไว้มื้อวานนี้พี่น้อง ปลูกแล้วก็เจ็บ ท้องพี่น้อง แต่มันเหลืออีกคู่หนึ่งเนาะที่บ่ทันได้ปลูก แต่ว่ามื้อนี้สิเอา หัวมาปลูกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอ้อยบอกว่ามันมันก็เกิดคือกัน จะเป็นหัวอย่างนี้นะ อาอ้อยบอกว่าเอามาปลูกได้พี่น้อง ที่แรกว่าสิซื้อหนึ่งอะไรพี่น้อง ก็เลยว่าอ้อยบอกว่าเลือกปลูกโลด ก็เลยจะปลูกนะฮะ ฝังหัวลงไปเลย แต่ว่าอันนี้จะเป็นหัวมันสีเหลืองนะฮะ เนี่ย จะเป็นสีนี้ สีเหลือง ปลูกหัวเลยนะฮะ ว่าสิโฮดผัก เอื้อยว่าบ่ให้โฮด อื้อ นี่ ชนผักใส่โลด เกิดก็เกิด บ่เกิดก็ต้องเกิดแล้ววะ จั่งลุ้นนำกันพี่น้องว่ามันสิเกิดดีบ่ อาอ้อยบอกว่าเกิด เออ เอาปลูกเบิ่ง ยี่สิบบาทเองเนาะพี่น้อง ขออนุญาตตั้งกล้องไว้นี่เด้อพี่น้องเด้อ ปลูกฮอดไสล่ะ เอาสิหนึ่งกินได้นี่นะ เบิดแล้วเนาะหัวน้อย คือมันเหลือแต่หัวใหญ่ๆแล้วบัดนี้ หัวใหญ่ก็บ่ใหญ่เอา ก็นอนแคเลน เธอต้องออกนะ เธอไม่ออกไม่ได้นะ ลงทุนไม่กินเลยนะเนี่ย ปลูกหัวเลยนะฮะ ลองเบิ่งป้าอ้อยว่ามันออก สุกอยากเหี่ย จ่อยลงล่ะ จ่อยลงอย่าพุ่ง ไปฮอดบ่อน้ำสี่บาท จ่อยลงอีหลี เหลือน้ำหนักอยู่ หกสิบ หกสิบเอ็ด ปลูกหัวนะฮะ อันนี้ไว้นึ่งกินก่อน อยากอยู่ โอ้ ทำไมหัวนี่แมงอ่ะ แมงก็ลง จบ ไว้นึ่งกินหน่อยหนึ่ง ตักน้ำมาหดกันนะพี่น้อง จะออกไหมเอ่ย คือสิบ่ได้ ตัวนี้นะเบิ่งสิให้ เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่เราปลูกเมื่อวาน นี่พี่น้อง ใบก็บ่ได้เหี่ยวปานใดเดะ ก็โอเคอยู่นะ ทั้งแถบเลย ตัวเราตัวนี้เนี่ยสิบ่ฮู้ว่าสิเป็นมันสีหยังเนาะ สองแถวสองคู่ แต่ตัวนี้นะฮู้ว่าเป็นมันสีเหลือง ได้สามคู่นี่นะพี่น้อง พ่อน่ะบอกว่าจงไว้ให้ปลูกนี่เด้อ บ่แม่นปลูกเบิดเด้อ เด้ พู้ มะข้าวโพดก็มี ข้าวโพดทางพู้พี่น้อง ทางพี้ก็มะข้าวโพดแหล่ แต่ร่องนี้สงสัยสิไว้บ่งผักแล้วล่ะ พอแล้วมะข้าวโพดก็ได้ จะประมาณนี้แหละพี่น้อง เบิ่งเจ๊นาวเพิ่นกำลังมาเก็บเอาผัก เอาหยัง
ฮะ
เอาหยัง
สบายดีพี่น้อง โอเคผัก
เก็บผัก
เขาที่ตกปลาดุก
ได้กินแล้วได้ของเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้เหี่ยวเลยเด้อข้างนั่น
ขึ้นแล้ว
เออ
งามไวเนาะ
เหี่ยวเรียบร้อยแล้วนี่
บ่ของเราก็ให้มันสิอั่น สิมีแรงซะก่อนเจ้าของจึงสิใส่ฝุ่น <laughs>
พี่เหี่ยวอยู่พี่เด้
อืม
นี่นี่เหี่ยวได้เชยอยู่โอ้ย
เดี๋ยวให้ได้มีแรงซะก่อนของเราจั่งสิใช้ฝุ่น แล้วก็จั่งเฮ็ดค้าง ของเจ้าแป๊บเดียวหนึ่งเนาะ
คุณงัวงามเลย
เหรอ
<laughs>
แท้ตายขึ้นมา <chuckles>
เอาที่มึงน่ะเราเอาตัวมันเหี่ยวใส่โลด บอลบักเทิกเหี่ยวน่ะ
อืม
เราเอามา
ขึ้นวื้อๆ
นี่แป๊บเดียวนึงบริมาเมื่อวานเลยเนาะเองนะ
อืม บ่ได้มาเมื่อวานนี้ เด้ผักกินกับป่นนะ
พี่น้อง
นี่บ่
ฮะ
ผักกินกับป่นนะ
นั่นแล้วนี่
บ่ได้รกเลย
ตัวบลงกินแล้วหมดเดี๋ยวนี้
ลงอยู่
เอาไม่ร้อยมันกระจวดคือกันนะเฮ้ย ฮะ
เพิ่นก็ใส่
คือใช่ปะ
เพิ่นก็ใส่แท้ตายขึ้นคือ
หัวมูนหัวมูน
ฮอร์โมนว่าเพิ่นน่ะ ใส่ปุ๋ยพุ่นน่ะ
เขาจะบริใช้เลยเดี๋ยวนี้ เอาในธรรมศาสตร์เลย
ผักหอมกำลังเริ่มใหญ่พี่น้อง กำลังพอดีกิน พอดีรกโลด เขียวงามขนาดเลย
กิน จวดเลยเนาะ เองบ่ได้
มักเล่นเจ้าน่ะบ่ได้เฮ็ด อั่น ผักหลักให้มันบ่
มันลอยไปแล้วนะ
ให้ลอยแล้วบ่
มันกรีดบ่
ก็บ่ได้กรีดแหล้ว ย้านว่าหยัง ปักหลัก
แค่เหรอจ้ะ
มันก็โคตรก็ยังบ่ทันออกอยู่ อาอ้อยว่าปลูกหัวโลด เออ ปลูกอีหลี
ลองเบิ่งบ่
ลองเบิ่ง สิรดอยู่อันนี้โตที่อั่นบ่ทันแตกหั้นเดะ โตอันง่าอันพวกผักหว่านน่ะ
นี่เห็นบ่มันก็ซุ่มอยู่นี่ นะ
จุ่มอยู่
มื้ออื่นจังโฮดนะ โฮดคุมื้อเลยได้สะดะสิตาย
<chuckles> ตายง่ายตายดายแท้บ่เฮ้ย
โอ้โห
แฮ่งก็ปลูกหลายอยู่ <chuckles>
มันตายไปสิซื้อเฮ้ยผัดบักนี่
ถามกันแล้วบ่
อืม
ถามหาผู้ซื้อแล้ว
กูก็ซื้อน้ำตาลนี่เหรอ
<chuckles> ของเลาคือบ่งามเนาะ เลาใช้ ใช้น้อยบ่หรือแนวใด
คุณนะ
อื้อ
คุณเราใส่แต่แต่
ใช้แต่ปลูก เลาบ่ทันได้ใช้ หือ ซุเราละ
แต่มันงามโพดเรา
ซุเราละเร่งเอาเร่งเอา <chuckles>
ว้าย สองสามมือใส่สองสามมือใส่ของเองนะ
ส่ำสิงาม
ถ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเหรอ
เนาะ
ใส่แต่ปุ๋ย
มีใช้แต่ฝุ่น แต่หมากแตงเพิ่นนี่เขียวอื้อขึ้นนะ
เสียดายเสียดายแต่ปลูกหน่อยบ่เฮ้ย
ไป อื้อ น้อยยังเดะน่ะ หยับออกไปอีกทางน่ะ
บ่เองเองไปสวรรค์ก่อนเองสิซื้อเอา
ไปไส โอ้ย ไปไทยมื้ออื่นก็ซื้อมากว่า
บอก
ตลาดน่ะ
ท่าน
เออ
มาจืดแต่อยู่
สิเอาแต่อยู่สวรรค์ พาอ้ายนิวไปเลาะมื้ออื่นก็ซื้อมา เห็นอั่น อันใดสิ สิเป็นตาปลูกก็ซื้อมา <chuckles>
จักได้จักมันสิได้อีหยังมื้ออื่นไปกับเด็กๆเนาะพี่น้องพาเด็กๆไปเที่ยวเขมราฐก่อน
เดิน เดินยังกว้างอยู่ พาเจ้พานิวไปเขมราฐมื้ออื่น วันจันทร์พอดี วันตลาดพอดีเนาะ เด็กๆก็สิได้ไปเที่ยวไทยพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเอื้อคือสิบ่ได้ไปดอก
เขาว่าสงสัยสิ
พักผ่อนก่อน
พักธรรมชาติเขา
ช่วงนี้ เป็นเมื่อยๆ เพลียเมื่อคืนนี่แหละ
มันกระเพาะขึ้นแล้วบัดมันลงแล้วมันเมื่อยได้
เออ ไป เดี๋ยวสิหาหดอีกจักนานจักใดจั่งสิลงไป
บอกว่า
โอ๊ย บ่อนอันตัวกล้ามันนั่นเด้ ย้านมันบ่อันนั้น อยากเร่งให้มันออกไวไวนะ
อืม
อืม โอเคพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็พบพ้อกันอยู่ที่ เจ๊เนาสิไปไทยไปเขมราฐ
บ่มัน
<laughs> พาเด็กๆไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ โย เหอใส่ผู้ อันนี้เข้าไปมันก็งามซั้นแหละ ไปแล้วพี่น้อง กำลังตะเว็นกำลังตกดิน มื้อนี้ก็สิลงไปกินข้าวอยู่เรือนเจ๊นาวพู้นล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็
ก็อยากปลูกใหม่เนาะเนาะ
เอาเป็นว่าอาการบ่าวเอื้อก็ดีขึ้นหลายแล้วพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี